ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จกู่วังหน้านะครับ วัดพระแก้วเนื้อเหล็กไหลนะครับเนื้อเหล็กไหลโกดร้านปี สีเขียวปีก แมงพับนะครับสีเขียวปีกแมงพับเป็นเหล็กไหลชนิดนี้เป็นเหล็กไหลโกดร้านปีสีเขียวนะครับ แกะด้วยเหล็กไหลนะครับสีปีกเมืองพลับสีเขียวปัดเลยนะครับ ก็ด้านหลังก็เป็น อีกอย่างหนึ่งครับคือด้านหลังเป็นพระกิ่งนะครับผมไม่เข้าใจเรียกครับพระปวเรศพระอะไรประเภทนี้นะครับนี่ดูนะสีเขียวปีกเมืองพลับ อ่าเป็นเหล็กไหลสีเขียวนะครับสีเขียวแกะด้วยเหล็กไหลสีเขียวทำพระองค์นี้นะครับจะกู่วังหน้านะครับ สวยงามนะครับสวยงามท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอและสภาพจะขึ้นมาที่หน้าจอด้านล่างนะครับเป็นเหล็กไหลโกดร้านปีสีเขียวนะครับแม่เหล็กโหลดติดนะครับแม่ไปทำด้วยเหล็กไหลแกะสลักนะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอแล้วศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม หก สาม หก หนึ่ง หนึ่งติดต่อทางไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับถ้าท่านใดสนใจจะโทรมาหาผมหลังไมค์ได้นะครับ หลังไมค์ได้โทรมาหาผมมาคุยกันนะ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังนี่ครับเป็นเหรียญรอ ห้านะครับเหรียญรอห้ารัชกาลที่ห้านะครับสวยงาม เหรียญรอห้าภาพเมื่อกี้ภาพเป็นภาพติดมานะครับ กราบประทานอภัยนะครับภาพติดมาที่เป็น พระอ่า พระกิ่งนะครับติดมาพระประกาศประทานอภัยด้านหลังองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญรอห้านะครับเหรียญรอห้ารัชกาลที่ห้านะครับปรับ ก็สวยงามนี่ด้านข้างนะครับ แกะสลักด้วยเหล็กไหลนะครับสีเขียวปีกเมืองพระพระเขียวเขาเรียกว่าเหล็กไหลโกดร้านปีนะครับ เหล็กไหลมีหลายชนิดแล้วเหล็กไหลไพดำมีเหล็กไหลน้ำพีเหล็กไหลหลายๆชนิดต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วสวัสดีครับ